ผมไม่มีอ่าตอนนี้นะครับตอนนี้ส่งผมเราวาดเสร็จแล้วครับเราก็จะไม่มีอ่าเราจะ ผม คุณรู้ไหมว่าเมื่อก่อนผมผมคิดว่าผมฝึกวาดรูปแล้วมันสวยกว่านี้นะ อ่าตอนนี้ครับเราก็จะทำให้เส้นมันเล็กลงนิดหน่อย เพื่อให้เราสามารถทำจุดนี้ดูได้นะมันคือตา ลงมานิดหน่อย ลงมาหน่อยอ่า วาดนี้ก็ได้ในวัตา ที่จุดนี้ครับจะเป็นตาสั้นๆเล็กๆจมูก ปาก <laughs>